การทำหน่อไม้ดองแบบแผ่นนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของหน่อไม้ก่อนค่ะ วันนี้เราใช้หน่อไม้หวานนะคะ หรือใครมีหน่อไม้ขมก็ใช้ได้ค่ะ ตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ปอกเปลือกออกนะคะ เอาส่วนที่แก่ออกค่ะ ส่วนที่แก่ออกแล้วก็ ใช้มีด ฝานลงแบบนี้ค่ะ วิธีปอกหน่อไม้ง่ายๆนะคะ มีดฝานลงแบบนี้ก็จะปอกออกโดยง่ายดายเลยค่ะ ปอกเปลือกออกให้หมดให้เกลี้ยงค่ะ ส่วนที่แก่ๆแล้วก็ฝานเฉือนออกนะคะ ไม่เอาค่ะ เอาแต่ส่วนที่อ่อนๆขาวๆค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ วิธีปอกหน่อไม้ง่ายๆค่ะ พอเราปอกเปลือกหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาดออกให้หมดให้เกลี้ยงนะคะ ยาวเกินตัดแบ่งครึ่งค่ะ ถ้าเกิดใหญ่เกินก็ผ่าครึ่งนะคะ ใช้ มีดฝานแบบนี้ค่ะ นี่ฝานไป มีดฝานแบบนี้จะไม่บางเกินค่ะ แต่ถ้าเกิดมีดปอกผลไม้จะบางเกินไปนะคะ หรือใครไม่มีมีดฝานแบบนี้จะใช้วิธีการหั่นเอาก็ได้ค่ะ เอาตามสะดวกตามถนัดเลยนะคะ ตามที่เรามีค่ะ ส่วนใครจะเอาแผ่น เล็กใหญ่มากน้อยก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใช้มีดฝานต้องใส่ถุงมือผ้าแบบนี้ลองด้วยค่ะ ป้องกันมีดบาดมือนะคะ safety ไว้ก่อนจะดีกว่าค่ะ หรือถ้าเกิดใครมีที่สไลด์ก็ใช้ได้เลยนะคะ มีดฝานแบบนี้ ใช้ดีเลยค่ะ ไม่บางเกิน แล้วก็ไม่หนาเกินไปค่ะ นี่ พอเราฝานหน่อไม้ของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือโรยลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ ใส่น้ำเปล่าให้ท่วมหน่อไม้ดีเลยค่ะ จากนั้นก็ คลุกเคล้าให้เกลือละลายดีค่ะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้หนึ่งวันหนึ่งคืนนะคะ เป็นการกำจัดความเฝื่อนของหน่อไม้ค่ะ นี่เป็น หน่อไม้ไผ่ตรงนะคะ ที่แพรใช้เป็นหน่อไม้ไผ่ตรงค่ะ จะมีความเฝื่อนความขมไม่เยอะค่ะ แพรแช่แค่หนึ่งวันหนึ่งคืนพอนะคะแต่ถ้าเกิดใครมีหน่อไม้พันธุ์ที่ขมขมขมเยอะๆ ก็ดองน้ำเกลือสักสองวันสองคืนได้นะคะ พอเราดองหน่อไม้ของเราในน้ำเกลือครบเวลาหนึ่งวันหนึ่งคืนค่ะ ก็จะมีฟองขึ้นมาเล็กน้อยไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องนำไปล้างน้ำทำความสะอาดออกให้เกลี้ยงก่อนค่ะ นำหน่อไม้ที่เราดองน้ำเกลือไว้มาล้างทำความสะอาดออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ ล้างสักสองสามน้ำค่ะ เทน้ำทิ้งแล้วก็เปิดน้ำใส่ใหม่ ล้างสักสองสามน้ำค่ะ ถ้าเกิดใครใช้หน่อไม้ที่มีความขมมาก ก็สามารถล้างไปเลยนะคะ ล้างหลายๆน้ำสักสี่ห้าน้ำก็ยังได้ค่ะ แต่วันนี้หน่อไม้ที่เราใช้ไม่ขมมากค่ะ ล้างประมาณสองสามน้ำก็ใช้ได้แล้วค่ะ พอเราล้างสะอาดดีแล้วก็ใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของตัวน้ำดองนะคะ นี่คือน้ำซาวข้าวค่ะแพรทำมาจากข้าวสารเหนียวนะคะ นำไปเปิดน้ำใส่แช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ แล้วก็ซาวเอาตัวข้าวข้าวสารเหนียวออกไปนึ่งได้ นึ่งทานได้เลยค่ะ แล้วก็เหลือน้ำซาวข้าวไว้แบบนี้นะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ หน่อไม้ของเราหมักเกลือแล้วก็จะมี กามีความเค็มในตัวอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยใส่เกลือไม่ต้องเยอะมากค่ะ คนให้เกลือละลายเข้ากับน้ำซาวข้าวดีค่ะ น้ำซาวข้าวจะเป็นตัวกระตุ้นให้หน่อไม้ของเรามีความเปรี้ยวนะคะ พอละลายเข้ากันดีแล้วก็แตะชิมดูได้ค่ะว่าเค็มมากเค็มน้อยปรับได้ตามชอบเลยค่ะ แต่หน่อไม้ดองถ้าเกิดเค็มมากเวลานำไปทำอาหารก็จะไม่อร่อยนะคะ ก็ได้น้ำดองแล้วค่ะ ต่อไปก็เตรียมขวดโหลค่ะในวันนี้พอใช้โหลแก้วนะคะ ใครมีโหลพลาสติกก็ใช้ได้ค่ะ นำหน่อไม้ที่เราล้างพักสะเด็ดน้ำไว้ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็นำน้ำซาวข้าวที่เราผสมเกลือไว้เมื่อกี้เทใส่ลงไปให้ท่วมดีเลยค่ะ น้ำต้องท่วมนะคะ ถ้าเกิดไม่ท่วมหน่อไม้ของเราจะดำจะคล้ำได้ค่ะ พอเทใส่ท่วมดีแล้ว ก็กดกดหน่อไม้ให้ลง อยู่ในน้ำดีนะคะ จากนั้นก็กดกดให้หน่อไม้จมอยู่ในน้ำดีค่ะ หน่อไม้ของเราจะได้ไม่ดำไม่คล้ำนะคะ ทำไม่ยากแต่จะทำยังไง ให้หน่อไม้ของเราไม่ดำค่ะ เก็บได้นานข้ามปีเลยนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาขวดโหลให้สนิทเลยค่ะปิดฝาให้สนิทวางไว้ในอุณหภูมิห้องปกติค่ะ ดองไว้ อย่างน้อยก็สักหนึ่งเดือนก็ได้ค่ะ จะได้เข้าเนื้อกันดีนะคะ หรือใครจะเก็บไว้นานข้ามปีก็ยังได้ค่ะ โดยที่ไม่เน่าไม่เสียนะคะ ลองไปทำดูค่ะ หน่อไม้ดองแบบแผ่นค่ะ แบบแผ่น เอาไปทำแกงส้ม ได้หลายอย่างเลยนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ไม่เค็มมาก ไม่ดำไม่คล้ำแล้วก็ไม่เน่านะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ